เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กุ้งเขาก็จะ โอ้โห พองมาก ดูสิ กลมๆเลย กรอบมากเลย พอง โอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกุ้งทอดบอลลูน วิธีผสมแป้งทำให้เป็นแป้งทอดกรอบแบบฟูแบบนี้นะคะ กลมเป็นบอลลูนเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบมาก โอ้โห แล้วกรอบนานด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการเตรียมแป้งทอดกรอบบอลลูนนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะใช้แป้ง 3 ตัวนี้ ส่วนแรกเลยคือ แป้งมันสำปะหลัง ส่วนที่2ก็คือ แป้งข้าวโพด และส่วนที่3ก็คือ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟูเล็กน้อย ไข่ขาวอย่างเดียวนะคะ แยกไข่แดงออก น้ำมันพืช ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ได้แบบนี้แล้วเติมน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดลงไปหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะได้ความเหนียวของแป้งประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะพักทิ้งไว้สัก 5 นาทีค่ะ วันนี้เจ๊ปานจะชุบกุ้งนะคะ กุ้งบอลลูน แกะกุ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใบกะเพรา วิธีเอาขี้ของกุ้งออกนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มลงไปที่ด้านหลังของเนื้อกุ้งนะคะ เราก็จะดึงเอาไอตัวอึของมันออกมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาได้เลย ก็หาจังหวะนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้แบบทำได้ทันที เราก็ค่อยๆจิ้มไปนะคะ จิ้มให้เนื้อไอตัวขี้ของมันเนี่ยดึงออกมาแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะเอากุ้งมาจุ่มลงไปในแป้ง แบบนี้ ให้ชุ่มๆเลย แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เอาลงไปทอดเลยค่ะ ให้เว้นระยะห่างกุ้งหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะครั้งละ2ตัวก็ได้ แล้วค่อยๆกลับด้านกุ้ง ให้เขาพองทีละฝั่ง โอ้โห กุ้งเขาก็จะ โอ้โห พองมาก ดูสิ กลมๆเลย กุ้งสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ น่ากินมาก และใบกะเพราก็เอามาชุบแป้งทอดเช่นกันนะคะ เราก็จะได้ใบกะเพราแบบกรอบๆ โอ้โห กรอบมากเลย พอง โอ้ย ทำแป๊บเดียวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรแป้งทอดทำบอลลูนแบบง่ายๆนะคะ ทำทานเองค่ะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ส่วนใบกะเพราก็โอ้โหกรอบมากเลยอะ ดูสิ กรอบฟูมาก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้กุ้งทอดบอลลูน ชุบแป้งยังไงให้เกาะติดเนื้อกุ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็กรอบมากเลย ยิ่งเป็นผักกะเพรานะคะ โอ้โห กลมดิกเลยอะ กรอบสนิท น่ากินมาก ทานอย่างนี้เลยก็ได้ หรือว่าเอาไปจิ้มน้ำจิ้มหวานก็ได้นะคะ เมนูของว่างทานเล่นทำง่าย แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อันนี้ผัก กรอบมาก อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อันนี้ผัก กรอบมาก อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟกุ้งบอลลูนพร้อมผักกรอบก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ